เปิด ห้า ลักษณะใครมีตามนี้เป็นลูกหลานพญานาค ห้า ลักษณะลูกหลานพญานาค หากให้พูดถึงเรื่องพญานาค คนไทยจะมีความเชื่อความผูกพันกับองค์พญานาคมาอย่างยาวนาน สมัยโบราณเชื่อกันว่า พญานาคเป็นดั่งเทพที่มาจากเมืองบาดาล สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ทั่วไปได้ ลองสังเกตดู คุณเป็นลูกหลานพญานาคหรือไม่ เปิด ห้า ลักษณะใครมีตามนี้เป็นลูกหลานพญานาค ลักษณะโดยเกี่ยวข้องตามหลักพุทธศาสนา หนึ่ง คุณเป็นผู้มั่นคงในพระรัตนตรัย สอง มีความสนใจใคร่รู้ในเรื่องพระนาคา สาม มักจะมีนิมิตต่างๆมาเกี่ยวกับพญานาค ฝันเห็นบ้าง นิมิตว่าได้รัตนมณีแก้วบาง การฝันเห็นอะไรทำนองนี้ เป็นนิมิตเตือนให้เราเริ่มรู้ตัวว่าสายสัญญาเก่าเราเคยอยู่ภพภูมินี้ แต่ต้องการมาเกิดเพื่อสร้างบารมีต่อในภพมนุษย์ จึงมีนิมิตให้เราเร่งทำบุญทานศีลภาวนา สี่ เวลาไปสถานที่ใดที่มีรูปปั้น รูปสักการะพญานาค จะรู้สึกรักและคุ้นเคย เช่น วัดวาอารามต่างๆ คำชะโนด ห้า ในช่วง ห้าร้อย ปี นับจากช่วงกึ่งพุทธกาล เหล่าพระนาคาได้รับหน้าที่ให้ดูแลพระศาสนา คนที่เคยเป็นลูกหลานที่มาเกิดเป็นมนุษย์นั้น จึงเหมือนมีความรู้สึกได้ว่ามีสายสัญญาเดิมของเหล่าพระนาคา บทความนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะสำหรับประเพณีที่เกี่ยวข้องกับพญานาคในภาคอีสาน จะจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ หรือไหลเรือไฟ เพื่อเป็นการบูชาในช่วงวันออกพรรษา ความเชื่อของชาวบ้านเกี่ยวกับประเพณีบุญบั้งไฟ คือชาวบ้านเชื่อว่ามีโลกมนุษย์ และโลกเทมนุษย์ อยู่ใต้ อิทธิพลของเทวดาการรำผีฟ้าเป็นตัวอย่างที่แสดงออกทางด้านการนับถือเทวดา และเรียกเทวดาว่าแถน เมื่อถือว่ามีแถนก็ถือว่าฝนฟ้าลมเป็นอิทธิพลของแถน หากทำให้แถนโปรดปราน มนุษย์ก็จะมีความสุข ดังนั้นจึงมีพิธีบูชาแถน การจุดบั้งไฟเป็นการขอฝนจากพญาแถน และมีนิทานปรัมปราเช่นนี้อยู่ทั่วไป แต่ความเชื่อนี้ยังไม่พบหลักฐานที่แน่นอน นอกจากนี้ในวรรณกรรมอีสานยังมีความเชื่ออย่างหนึ่งคือ เรื่องพญาคันคาก หรือคางคก พญาคันคากได้รบกับพญาแถนจนชนะแล้วให้พญาแถนบันดาลฝนลงมาตกในยังโลกมนุษย์ งานประเพณีบุญบั้งไฟเป็นงานประเพณีท้องถิ่นของชาวอีสานที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตและความเชื่อทางศาสนาของชาวอีสานมาช้านาน โดยเชื่อว่าเมื่อเข้าสู่ฤดูกาลปักดำทำนาจะต้องจุดบั้งไฟขึ้นไปบูชาพญาแถนบนฟากฟ้าเพื่อขอให้พญาแถนซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเทพแห่งฝนได้ดลบันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลเพื่อให้สรรพสิ่งบนผืนโลกได้ดำเนินวิถีชีวิตไปตามครรลองที่ควรจะเป็นโดยเฉพาะผู้คนบนผืนดินอีสานที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับการทำไร่ทำนาต้องอาศัยข้าวและพืชผลทางการเกษตรในการหล่อเลี้ยงดำรงชีวิตมาโดยตลอดน้ำฝนจากฟ้าจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์คือประเพณีแห่และจุดบั้งไฟจึงถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อเป็นความหวังและกำลังใจของชาวอีสานมาโดยตลอด ขอขอบคุณข้อมูลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธร